เป็นงานทำสีถังนะครับ แก้ปัญหาแต่ละคันนะครับ เป็นงานที่ผ่านการทำสีมาแล้วนะครับ จากที่อื่นนะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสนิมนะครับ รั่วนะครับ แล้วก็สีพองนะครับ สีพอง สีไม่ทนนะครับ ต่างๆนะ เนี่ยใบนี้หนักเลย ตัดพื้นนะครับ หนักเลยนะ ก็มาแก้ใหม่นะครับ ก็คือต้องรื้อทั้งระบบเลยนะครับ ปะผุนะครับ ปะผุใหม่นะครับ ล้างเคลือบสนิมนะครับ ภายในถัง แล้วก็เคลือบกันสนิมภายนอกนะครับ ก่อนจะไปทำสีนะครับ ตัวสีก็เป็นสีทนน้ำมันนะครับ ทนน้ำมันทนเคมี ผมพ่นงานบอกเลยว่าไม่สวยนะครับ ยอมรับเลยว่าพ่นไม่สวยนะครับ มีตำหนิเยอะนะครับ อาจจะมีเม็ดฝุ่นมั่งอะไรมั่งนะครับ เนื่องจากห้องพ่นสีก็ไม่ได้พร้อมอะไรมากมาย แต่เน้นทนนะครับ ยอมรับว่าพ่นสีไม่สวยนะครับ ได้ประมาณนึงนะครับ ตามแบบนะครับ อย่างคันนี้ก็ยังมีผิดเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ นะ แล้วก็ใบนี้เหมือนกันนะครับ ใบนี้มาแก้งานใหม่นะครับ อาจจะมีตำหนิเยอะหน่อยหนึ่งเนื่องจากของเดิมนะครับทำสีมาไม่มีลายสติกเกอร์นะครับ แล้วพอมาแก้ใหม่นะครับ ผมปะผุเสร็จผมก็พ่นเลยนะครับ นึกว่าทางเจ้าของรถต้องการแค่พ่นสีใหม่เหมือนเดิมก็คือพ่นแบบไม่มีสติกเกอร์นะครับพ่นเสร็จแล้วพอดีต้องการติดสติกเกอร์ทีหลังก็เลยเกิดปัญหา พอเรามาติดสติกเกอร์ทีหลังเนี่ย หลังจากเคลือบสีนะครับ เคลือบแล็กไปแล้วนะ การมาติดสติกเกอร์แล้วก็เคลือบซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยจะเกิดปัญหาเลย บางจุดนะครับ บางจุดแลกเกอร์จะมีปัญหาอยู่นะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ก็ยอมรับว่าได้เท่านี้จริงเนื่องจากงานที่ลงแลกเกอร์ไปแล้ว ถ้าเกิดต้องมาแก้งานซ้ำนะ งานออกมาจะมีปัญหานะครับ ก็คือเวลาเราเคลือบแล็กถ้าดูดีๆนะ มันจะมีบางจุดเขาเรียกว่าเป็นผิวส้มนะครับ เนื่องจากการที่พ่นเคลือบแลกเกอร์ไปแล้วนะครับ มีการมาขัดน้ำแล้วก็เคลือบซ้ำเนี่ยจะเกิดปัญหาแบบนี้ทันทีนะครับ แต่ก็ผมเน้นเอาทนนะครับ ถ้างานตัวไหนที่มีปัญหาเยอะ ผมก็จะลดราคาไปนะครับ ไม่ทำราคาเต็มนะครับ ถือว่าเป็นส่วนลดไปนะครับ เพื่อแก้ปัญหานะครับ อย่างใบนี้ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ 100% คำว่าไม่ 100% ของผมนะ แต่ก็ดีกว่าของเดิมที่ทำมานะครับ ของเดิมที่สีพองนะครับ ตรงนี้ปูดเลยนะ ปูด เท่าลูกไข่ไก่นะ นั่นก็คือพื้นไม่ดีนะครับ สีพองแล้วก็ถังรั่วนะครับ ปะผุมานะครับ ตัดลายนะครับ ของเดิมก็ไม่คมขนาดนี้ผมตัดลายก็ถือว่าคมกว่านะ แต่ไม่ถือว่า ยังมองว่าไม่ 100% นะครับสำหรับสายตาผมนะ เดี๋ยวเจองานใหม่ งานพ่นสีล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะครับ งานล็อตใหม่เดี๋ยวรอดูที่ร้านใหม่นะครับ เดี๋ยวทำร้านใหม่เสร็จจะทำห้องพ่นสีอย่างดีนะครับ อาจจะอบด้วยอินฟราเรดนะครับ มีตู้อบอินฟราเรดก็จะงานก็จะเนียนขึ้นหน่อยหนึ่ง ใบนี้ถือว่ามีตำหนิเยอะนะครับ แต่ว่าจะทำส่วนลดให้ลูกค้าไป เนื่องจากผมเน้นสวยไม่ได้นะครับ เพราะว่างานเป็นงานแก้ ผมเน้นทนแล้วกัน ตัวแลกเกอร์เป็นตัวทนน้ำมันนะครับ แล้วก็มีการล้างเคลือบสนิม แล้วก็ ภายนอกก็เคลือบให้ทั้งหมด ด้านล่างก็พ่นนะครับนี่นะ งานประมาณนี้นะครับ ความเงาความฉ่ำได้ประมาณนี้นะครับแลกเกอร์พรีเมียมทนน้ำมันนะครับ นะทนน้ำมันทนเคมีระดับหนึ่ง มีตำหนิเดี๋ยวลดส่วนลดให้ เพราะว่าตอนนี้แก้งานก็ไม่ทันแล้วครับ เนื่องจากจะ หยุดร้านถาวรแล้วก็ขนย้ายนะครับ น่าจะเป็นต้นเดือนนะครับนะ ใบนี้ที่ผมลงงานเครื่องนะครับ งานเครื่องเมื่อตอนกลางวันนะที่มีปัญหารถ1คันนะครับทำมากกว่าที่คิดนะครับ ทั้งแก้ปัญหาเรื่องถังเรื่อง ระบบไฟนะครับ หลักๆเลยที่โดนนะครับรถโบราณนะ ทุกคันนะครับที่มาต้องโดนนะครับ เรื่อง ถังน้ำมันนะครับ ทุกใบนะครับ ผ่านการทำสีมาแล้วนะครับทำสีมา แล้วก็มีปัญหาทุกใบก็คือไม่มีการล้างเคลือบสนิมภายในถัง แล้วก็เลยเกิดปัญหาตามมานั่นก็คือเกิดสนิมนะครับ ภายในถัง สุดท้ายนะครับ ถังที่ทำสีมาหรือว่าปะผุมานะครับ จะเกิดปัญหาตามมาคือสนิมปูดขึ้นมานะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตามดนะครับ แล้วก็รั่วนะ อันนี้ล้างเคลือบนะครับ ลูกนี้ทำแพงหน่อยนึงเนื่องจากใช้น้ำยาเยอะนะครับ ล้างเคลือบสนิมเนี่ย ใช้น้ำยาเยอะมาก เฉพาะล้างเคลือบเนี่ย 2,000 นะครับ ปกติผมทำอยู่ 1,500 นะครับ อย่าง A100 นะครับ 1,500 ล้างเคลือบนะครับ ไม่เกี่ยวกับการทำสีนะครับนะ แล้วคราวนี้อย่างใบเนี้ยลูกใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะ ดูจากสายตานะครับ ใช้น้ำยาเยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานสีนะ เน้นทนนะครับ ไม่เน้นสวยนะครับ ใบไหนงานชิ้นไหนที่มีตำหนิเยอะ ผมก็จะอธิบายกับทางเจ้าของรถนะครับ ว่าได้ประมาณนี้เนื่องจากผมไม่ใช่ช่างพ่นสีนะครับ ผมช่างซ่อมนะ ส่วนใหญ่มีแต่งานซ่อม แต่งานที่ต้องมาทำเองเนื่องจากเคยส่งทำแล้วมันไม่จบนะครับ ก็เลยต้องมาทำเองนะครับ แต่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ สเปคงานนะครับ ใกล้เคียงจากของเดิมนะครับ ใกล้เคียงนะครับ งานตัดลายนี่พูดตรงๆนะครับ เมื่อก่อนทำไม่เป็นด้วยซ้ำนะครับ มีแต่จ้างทำนะครับ อันนี้เป็นตัดสีนะครับ ตัดสีนี่จะยุ่งยากกว่าสติกเกอร์นะ ถ้าเกิดงานสติกเกอร์เนี่ยถือว่าง่ายนะครับ คือเราส่งถังน้ำมันไปนะครับ ให้ตัดตามแบบเลยนะครับ มาแปะ แปะเสร็จแล้วก็พ่นเคลือบนะครับ อย่างใบนี้นะ งานสติกเกอร์ก็สั่งตัดนะครับ ตัดเสร็จก็มาตามนี้นะครับ แล้วก็แปะเลยนะครับ แปะแล้วก็ล้าง แปะแล้วก็พ่นเคลือบนะครับ เคลือบให้เลยนะครับ นะ ความเงาประมาณนี้นะครับ มีตำหนิเยอะนะครับ ใบนี้ก็ตำหนิเยอะนะ ถือว่าจากสายตาผมไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะ แต่ว่าต้องจบงานให้ได้นะครับ นะ ไม่งั้นจะมีปัญหานะครับ งานติดมือครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถือว่าเดี๋ยวทำส่วนลดให้ละกันนะครับ เนื่องจากงานมีปัญหาเยอะนะครับ แต่ใบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ระดับหนึ่ง